ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment OR บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเราเที่ยวละไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะพบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้อยนะคะ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ แล้วก็วันนี้นะที่พี่พาน้อยมาเนี่ยนะมันก็อยู่แบบไม่ใกล้ไม่ไกลในกรุงเทพเพราะว่าเนี่ยเราไปไหนที่มันไกลๆเนี่ยมันก็แบบโอ้โหบางทีมันก็มีจุดเสี่ยงเยอะไงพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอามันใกล้ๆเนี่ยแหละมันสบายใจขนาดเราอยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้ต้อง
ใช่แล้วค่ะ
face shield เลยเห็นปะ
ใช่ค่ะพี่พึ่ง
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนน้อยสงสัย
ฮะ
คือพี่พึ่งชวนน้อยแต่งชุดแบบว่าจีนมาเลยเนี่ย
อืม
นึกว่าจะพาไปไหว้เจ้านะแต่ว่านี่เราอยู่ที่วัดอนงคารามวรวิหารวัดไทยแท้ๆนะคะ
มันมีเหตุและมีผลทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลถ้าผมพูดในเรื่องของธรรมะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรู้เหตุและผลของมันแต่ณตอนนี้พี่ว่าเราเข้าไปใน พระอุโบสถก่อนดีไหมเพราะว่า
ค่ะ
พี่เนี่ยนะนัดพระไว้
อ๋อค่ะ วัดเก่าแก่มากเลยนะคะพี่น้ำผึ้ง
ไปเลยไปเลย ไปทางด้านนี้ทางนี้ทางนี้
ก็เจริญพรนะวัดอนงคารามนี่ก็เป็นอารามที่ สร้าง ในสมัยรัชกาลที่3ซึ่งเดิมทีวัดนี้ตั้งชื่อเป็นน้อยขำแถม
ค่ะ
นะ ก็ได้ตั้งตามสมนามของท่านคุณหญิงน้อยนะ แต่มาในระยะหนึ่งสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชยานี่ท่านเห็นว่านั่น ก็เลย สร้างขึ้นให้เป็นคู่กันกับวัดพิชยาต แล้วต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงเห็นว่าเรียกยากแล้วก็ได้เปลี่ยนพระนามใหม่ว่าวัดอนงคารามนะ
ค่ะ
ส่วนที่พระประธานพระอุโบสถนี้นะก็เป็นพระที่ค่อนข้างเล็กมาก หน้าตักนี่40 เซน นะจากหน้าตักจนถึงรัศมีเนี่ย50
ค่ะ
เซน แล้วองค์ท่านมีพิเศษว่าโน้มไปข้างหน้าเพื่อให้คนได้กราบไหว้ดูท่านยิ้มแย้มแจ่มใส มองคนที่มาไหว้แล้วแถมบุษบกนี่ทำด้วยบุษบกแบบฉัตรที่วัดอื่นจะไม่มีฉัตรนะนี่จะมีฉัตร3ชั้นอยู่บนยอด
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้นะว่าบุษบกเฉยๆไม่ใช่ บุษบกยอดฉัตรพิเศษ
แล้วในภายในบริเวณวัดมีจุดไหนอีกบ้างคะที่มีความน่าสนใจ
แต่ตรงนั้นก็จะมีพระวิหาร
ค่ะ
ก็จะมีพระหลวงพ่อจุลนาคโดยทั่วๆไปเขาเรียกกันนะหลวงพ่อจุลนาคเป็นพระที่นำมา สมัยสุโขทัยเลยก็ยุคก็เป็นอย่างนั้นก็ประมาณสัก 300-400 ปีได้ ทำเนื้อด้วยโลหะนะ
ค่ะ
สวยมากเลย
เห็นบอกว่าที่นี่จะมีพระแก้วด้วยเหรอคะท่าน
อ๋อก็จะนั้นก็จะมีพิเศษให้กรณีพิเศษ เพราะว่าข้างบน
ค่ะ
ของรับค่าไม่ได้ <laughs> เพราะตามลายทาง
ค่ะ
<laughs> เยอะ
อันนี้ก็ยิ่งพิเศษใหญ่เลย
พิเศษเนี่ยกรณีพิเศษปกติจะไม่ค่อยเปิดหรอกปกติก็ปีเปิดแค่2 หนเองนะ
วันใดบ้างเจ้าคะ
วันปีใหม่ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2แล้วก็วันเข้าพรรษา ก็จะเปิดตอนบ่ายถึงบ่าย 3 โมงก็จะปิด เจริญพรนะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะ
เจ้าค่ะ
ได้มาเปิดเป็นพิเศษให้มาไหว้พระแก้วองค์นี้หน้าตัก12 นิ้ว จากหน้าตักจนถึงเกศนี่ประมาณ18 นิ้วศิลปะนี่จะเชิงเป็น สมัยศิลปะล้านช้างนั่นดูเนื้อแก้วเขาใสนะโยมชมนะมันมองใสผ่านตามองค์เข้าไปเลยถ้าวันไหนอากาศดีปุ๊บจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสีแดงบ้างนิดๆที่ตัวองค์ใสต้องสังเกตนะ มันจะเปลี่ยนตามฤดูกาลนิดหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ พี่น้ำผึ้งน่าแปลกใจมากเลยนะว่าทำไมในวัดไทยเนี่ยถึงได้มีศาลเจ้าด้วย
อืม
เดี๋ยวนี่เหรอที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แบบนัดกันใส่กี่เพ้าอ่ะโอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เนี่ย จะบอกว่าถูกต้อง
นะคะ
ในเรื่องของศาลเจ้าจีน
ค่ะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือไม่ใช่
อ้าว
ใส่ขี้เถ้าเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยกับตรงนี้อ้อ
อ้าวเหรอคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไงศาลเจ้านี้นะก็มีชื่อว่า
อืม
ศาลเจ้าองค์เทพเสียอึ่งกง ซึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์นวมเนี่ยท่านได้สร้างสถานที่นี้ขึ้นมา
อืม อืม
เพื่อที่ว่าคือ แถวแถวบริเวณนี้จะเป็นชุมชนคนจีนให้คนได้มาสักการะ
อืม อืม
ไปกันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว ต้องรอแน่ๆเลย
ไปไหนอีกอ่ะ
นั่นแหละไม่ต้องถามแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกที่หนึ่งเขาจะรอเรากันไปไป
ร่วมเดินทางละไมไปกับ OR บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
พี่น้ำผึ้งค่ะเมื่อกี้ก่อนออกจากวัดเนี่ยพี่น้ำผึ้งพูดเหมือนกับว่ามีใครมารอเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ใช่มี ก็เนี่ยไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยตายแล้วลักกี้ยอมมี่มาที่นี่ได้อย่างไร
ใช
พี่นัดมาเอง
่
โอ้โ
ใช่
พอพี่พึ่งบอกว่าให้มาเจอที่ศาลเจ้ากวนอูเขตคลองสานลักกี้กับยามี่ก็รีบแต่งตัวมาเลย
ห เป็นแบบว่า
เออ
ทรงจีนกันหมดทุกคนแบบนี้โอ้เข้าใจแล้วเ
ใช่
เข้าใจ
พราะว่าพี่พึ่งจะชวนมาไหว้ที่ศาลเจ้ากวนอูนี่เอง
ว่า อ๋อมันยังไม่ใช่คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ตรง
อ้าว
ฮะ
ยังไม่ตรงยังไปถามอะไรมากเข้าไปสักการะเจ้าพ่อกวนอูก่อน
อืม โอเคค่ะไปค่ะ
โอ้โหเหรอคะแล้วคุณจะแบบว่าขอท่านเรื่องอะไรอะคะ
ขอในเรื่องนี่ห้ามบนนะอย่างแรกห้ามบนนะ
พี่น้ำผึ้งขาแล้วศาลเจ้ากวนอูเนี่ยมีความเก่าแก่ขนาดไหนคะเนี่ย
โหความเก่าแก่ของศาลเจ้ากวนอูที่นี่นะถือว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะน้อยเพราะว่าถูกสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2279นี่ถ้านับอายุแล้วก็200กว่าปีเชียวนะ
ที่นี่ก็คือ
เก๋งจีนทั่งง่วนฮะเนี่ยแหละ
อ๋อนี่จุดประสงค์หลักเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือเป็นที่ที่พี่ตั้งใจนะคะที่จะพาพวกหนูเนี่ยมาที่นี่แล้วก็คือที่แต่งชุดจีนนะก็คือที่นี่เลย
แต่ว่าที่ผ่านๆมานี่ก็ เกือบจะเป็นจีนทั้งหมดทำไม ที่นี่ถึงได้เป็นหลักเลยอะคะพี่พึ่ง
อ้าวคือว่าที่เนี่ยนะคือเป็นบ้านเรียกว่าเป็นบ้านจีน
อืม
ที่เก่าแก่มากๆมีความเก่าแก่ยาวนานถึง200ปี
ค่ะ โอ
อ๋อ้ แล้วก็พี่มองเห็นว่าถ้าเราแต่งชุดจีนเนี่ยนะ
อ่า
เป็นกีเพ้าหรือเป็นชุดจีนที่มันเห็นว่าเป็นมีความเป็นจีนแล้วก็มาถ่ายรูปกับบรรยากาศที่เป็นแบบจีนโบราณอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันคงจะสวยเนาะอ๋อ้
โอ แบบนี้นี่เอง
เราจะได้แบบว่าแบบเก็บภาพกันหน่อย
แบบนี้นี่เองงั้นเข้าใจแล้วไม่เสียแรงที่เราตื่นแต่เช้ากันเพื่อมาแต่งตัวเป็นแบบอย่างนี้เนาะอังั้นอย่างนี้ค่ะ
ใช่ มารู้จักกับคุณอาภูนศักดิ์นะเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ก็คือทั่งง่วนฮะ
อ
เก๋งจีนโบราณแล้วก็คุณอาภูนศักดิ์เนี่ยนะก็มีข้อมูลพอสมควร
ื ม อืม อืม
ตัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ห่าวค่ะนี่ห่าว
นี่ฮ
你好
นี่ฮาวค่ะ
าว
สวัสดี อันนี้จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญนะครับ
กี่ ค่ะ
คาดว่าสร้างสมัยปลายรัชกาลที่2หรือว่าอย่างช้าที่สุดต้นรัชกาลที่3 ก็ประมาณ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปี 2360 นะครับ
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยปู่ผมก็คืออากงเนี่ยมาอยู่ที่อาคารหลังนี้ 2460 คือมาอยู่ต่อจากเขา
2460 อ
ต่อืเขา
ม
นั่นคือรุ่นที่3เหรอคะ
คือถ้านับจากอากงมาเนี่ยเป็นรุ่นที่3แต่ถ้านับจากเจ้าของบ้านคนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นรุ่นที่6หรือ 7นะครับ
อ
โอ้ใช่เพืราะตั้งแต่
ค่ะ
ม
สมัย
สมัยนู้นเขาอยู่กัน 3-4 รุ่นมาแล้วนะครับเท่าที่ทราบมา
อ๋อค่ะ
แล้วนี่ปัจจุบันยังพักอาศัยอยู่กันไหมคะ
ปัจจุบันนี้ก็พักอาศัยอยู่บ้านข้างๆนะครับอันนี้ก็เก็บอนุรักษ์ไว้สำหรับให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
อ๋อ ค่ะ
ได้ดูแล้วก็สำหรับพวกนักศึกษาได้มาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างมั่ง เรื่องศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ไทยจีน
สถาปัตยกรรม ค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือภาพอากงหรือปู่นะครับนะ
ค่ะสวัสดีคุณปู่ค่
อ๋อค่ะ
ครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
นี่ห่าวค่ะ
ครับ ช่วงที่บูรณะนี่ก็เปลี่ยนคานที่รับน้ำหนักนี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนทั้งบ้านเลยนะครับเปลี่ยนไป42ต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อย่างห้องนี้ก็มีเปลี่ยนบางต้นเหมือนกันนะครับครับก็ต้องลองทายดูว่าต้นไหนที่เปลี่ยนไป
อื ม
เปิ้ลคิดว่าต้นไหน
ค่ะ ต้นนี้
ต้นไหน อ่า
แล้วก็อีกแล้วก็มี
ต้นนี้กับต้นนี้
ทำไมให้เหตุผล
เพราะ
สอง
ถูกต้องหรือไม่อะคะ
ถูกต้องครับคือ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่
และในส่วนอื่นๆที่เราบูรณะมีส่วนไหนอีกอะคะพี่
ก็มีหลังคานะครับหลัง
หลังคาใช่ไหมคะ
คาเปลี่ยนกระเบื้องไป 18,000 กว่าแผ่น
โว้
นะครับ
โอ้โห
ถ้าสังเกตในผนังเนี่ยจะมีความหนามากนะครับระดับ
หนูว่าประมาณสัก 50เซนได้นะคะหนานะคะผนังค่ะ
นะฮะได้ครับ ครับ
อาคารโบราณเนี่ยจะมีความคงทนสภาพเนี่ยจะคงทนกว่า
ครับ
ปัจจุบัน
อาคารปัจจุบันเยอะมากมากอ๋อไม่รู้เกี่ยวกับคอนกรีตด้วยหรือเปล่าไอ้ที่แบบบอกว่าไอ้ปูนที่ผสมหรืออะไรสักอย่างในวัสดุที่ใช้อะไรเนี่ยทำไมมันแบบว่าแข็งแรงแข็งแรงไปแต่ละที่แต่ละที่
ครับ ครับ ก็ผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบายผมฟังอะนะเขาบอกว่าอิฐก้อนหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะทำสำเร็จเนี่ยตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยใช้เวลา22วัน
ค่ะ อืม
แต่ก่อนมันก็จะสูงกว่านี้หน่อยคราวนี้น้ำมันท่วมก็เลยต้
อ๋อ
องถมพื้น
สเมิร์ฟเข้าได้อะ
เสมอเข้าได้
ป่ะ
นะครับ
เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ
เออค่ะ มามา จิ้วแจ๋ว
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ชั้นบนนี้ห้องนี้เป็น
ห้องอากงนะครับ
ห้องอากง
ห้องนอนใช่ไหมคะ
คือ ห้องนอนจริงๆห้องนอนอยู่ข้างล่างแต่คราวนี้วันข้างล่างเนี่ยน้ำท่วมก็เลยเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมาจัดแสดงไว้ข้างบนนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อันนี้คือเตียงนอน
ค่ะ
เดิมเลยนะครับ
โอ้
โอ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นี่โต๊ะทำงานของอากงโต๊ะเครื่องแป้งพัดลมแล้วก็ถังนั่นเป็นถังเก็บเสื้อผ้า
้
ค่ะ
สมัยก่อนเก็บเสื้อผ้าอยู่ในถัง
อื
อืม
นะครับเปิดได้ครับ
ม อันนี้มันเป็นกระเบื้องเคลือบช่องหน้าต่างหรือแบบว่าเป็นกระเบื้องเคลือบสำหรับเป็นช่องลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็มันจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบสำหรับแบบให้ลมเข้าออก
แล้วก็
ครับระบายอากาศ
แล้วก็ให้แสงเข้า
นะครับ
ค่ะเปิด
แต่ว่า
อืม
ปิดได้ไหมคะ
จะมีพิเศษว่าพอตอนตกดึกหรือกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
เวลาจะนอนอะไรเนี่ยก็ปิด หน้าต่างที่บัดมาเนี่ยครับบางใบปิดไปนะครับ
เรียกว่าบางใบ
อืม
ข่าวนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องพระนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่เราผ่านมาหลายห้องเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าทุกห้องมีประตูขั้นต่ำ2
อ่า
บานนะครับ
ใช่
อืม
นะครับ
เออเป็นเพราะเหตุใด
ใช่ค่ะ
อืม
ผมเข้าใจนะผมเข้าใจส่วนตัวว่ามันคงเป็นทางนี้ที่ไล่ของคนสมัยก่อน ทุกอย่างจะ
อืม
อืม
ไม่มีการตันนะคุณมาประตูหนึ่งก็ออกประตูสองนะครับ
อืม
หรือแม้ถ้าอย่างห้องนี้อย่างห้องนี้
ค่ะ
มีประตูทางออกได้5 ประตู
ใช่
โอ
นะฮะ
หนึ่งสอง้สามสี่
นะ นะ
หนึ่งสอง
ห้า
นะ
สามสี่ห้าโอ้โห
ครับนะครับ
ค่ะ
ยิ่งห้องที่สำคัญ ในเฉพาะในอาคารหลังนี้ยิ่งห้องที่สำคัญประตูทางหนีทีไล่ก็จะยิ่งเยอะ
ค่ะ อ๋
นะครับนะฮะ
ค่ะ
อ
หลังคาที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นท้องหลังคาที่เปลี่ยนไปหมดนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตว่าคุณภาพของ กระเบื้องเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้
เนื้อจะบางนะครับ
ค่ะ
อุ๊ยทำไมมีรอยนิ้วคน
คือสมัยโบราณเนี่ย เขาต้องเชิญคนที่
มีบารมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มา
มาประทับ
ครับทุกแผ่นมีหมดทุกแผ่นชัดไม่ชัดอีกนะ
แผ่นจะมีไหมคะ
อีกเรื่องหนึ่ง
มีหมดอีกเรื่องหนึ่ง
โห
บ้านนี้ก็สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ว่าเสาหรือว่าไม้พวกคานหรือพื้น
ค่ะ
เราจะสังเกตพื้นแต่ละแผ่นเนี่ยก็ยาวจากนี่ไปถึงนู้น
อุ้ย
ค่ะ
ถ้าเรามองจากจุดนี้ไปเราจะเห็นข้างล่างว่าเห็นกำแพงนะครับกำแพงอิฐ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งว่าตั้งใจเปิดไว้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ย มาศึกษาเรื่องการวิธีการเรียงอิฐ กับ
อืม
เนื้อปูนดั้งเดิมว่าสมัยก่อนเนี่ยเนื้อปูนมันเป็นยังไงอะไรยังไง
อือหือ
นะครับ
ค่ะ
คนทั่วไปจะมีความคิดว่า ไม้สักอยู่ยงคงกระพันไม่ผุไม่กร่อน
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืม
แต่ความเป็นจริงเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยอายุ200นิดหน่อยเนี่ย ไม้สักผุไปเยอะมากผมก็หวังว่าบ้านหลังนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับอย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยมันก็เป็นเครื่องแสดงถึงความสัมพันธ์ไทยจีนซึ่งด้านแฟนมาตั้งแต่
อืม
หลายร้อยปีก่อนนะครับให้คนรุ่นหลังได้เห็น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าต่อไปเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะคงเป็นเครื่องแสดงถึงความสัมพันธ์ไทยจีน
ค่ะ
ในโอกาสต่อๆไป
แต่นี่ก็คือว่าแบบเรามาที่นี่เนี่ยพี่ตั้งใจพาพวกหนูนะเขาบอกว่ามีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะถามคุณอาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าอยู่แถวแถวใกล้ๆกับศาลเจ้ากวนอูกับบ้านหลังเก่าๆเนี่ย
อ่า
จะมีร้านที่แบบว่าอยู่ติดริมน้ำเป็นร้านเครื่องดื่มมี snack มีอะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมกาแฟ
นี่ป่ะ เดี๋ยวก่อนร้านกาแฟบ้านอากงอาม่าป่ะคะ
พอดีเป็นบ้านผมเองแหละครับ
อะไรนะคะพูดใหม่ดิคะ
อ้าว
เป็นบ้านผมเองครับ
อ้าวตายแล้ว
อย่างงี้มื้อนี้เราได้กินฟรีแล้ว โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนแถวบ้านเรียกตลกบริโภค
ไม่ใช่
โอ้งั้นเดี๋ยวเราไปกัน โหนี่บรรยากาศแบบนี้เนาะเราน่าจะแบบว่าหาอะไรอร่อยๆแบบว่า แล้วก็ดูวิวไปด้วยอย่างนี้ดีไหมคะพี่พึ่งเลย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาแชร์กันเนาะเอามาวางไว้ตรงกลางเนาะ
แชร์แปลว่าแชร์เงินหรือแชร์อาหาร
ไม่ใช่แชร์
อาหารพี่น้อยอย่าเอา
เดี๋ยว
อย่าใจเย็น
อะค่ะ ชื่นใจเฉาก๊วยกับแก้ควย
โอ้
แล้วเราก็มานั่งชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เหรอแล้ว อ่า
รับลมเย็นๆเนาะบรรยากาศแบบโอ้
สบายมาก
ชิลมากเลยอ่ะ
เห็นไหมนี่กำลังจะบอกว่าเราอะมาวันนี้เนี่ยนะอยู่เพียงแค่แบบคลองสานเอง
อืม
แล้วก็แบบว่าเที่ยวกันเนี่ยแป๊บเดียววันนี้ใช้เวลาไปทั้งวันแล้ว
ใช่พระอาทิตย์จะตกแล้วด้วย
สนุกไหม
อืม
สนุกค่ะแล้วก็แบบว่าทั้งลักกี้และยมมี่นะก็ชอบมากเลยชอบที่พี่พึ่งเนี่ยชวนออกมาเที่ยว
อืม
หัวเราะน่าเกลียดมาก เก็บกิริยานิดนึง
แสดงว่าชอบจริง ชอบจริงชอบจริง
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราจะได้แบบเปิดหูเปิดตา
ใช่
นี่ตาวันนี้โตมากเลยเพราะได้เปิด ใช่แล้วค่ะ
เนาะ แต่ว่าวันนี้เวลาเราหมดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ะ ฮ่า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 เฮงเฮง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์